ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th โดยทีมข่าว สวทเบตง
คณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมถึงชายแดนใต้เรียบร้อยแล้วท่ามกลางบรรยากาศต้อนรับอย่างอบอุ่นพร้อมเยี่ยมชมการแสดงบรรเลงดนตรีพื้นบ้านและเยี่ยมชมสินค้าของดีชายแดนใต้เป็นจุดแรกค่ะคณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมหรือที่รู้จักกันดีในนาม OIC จำนวน 12 คนจาก 8 ประเทศประกอบด้วยประเทศบรูไน อียิปต์ อิหร่าน มาเลเซีย มาลดีฟ ไนจีเรีย อินโดนีเซีย และประเทศอุซเบกิสถาน ได้เดินทางถึงจังหวัดปัตตานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อร่วมรับประทานอาหารกลางวันร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่โดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการสอบต.นางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีผู้แทนจากกรมน.ภาค 4 ส่วนหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ร่วมต้อนรับและร่วมรับประทานอาหารกลางวันพร้อมเพรียงกันณห้องจบังติกอโรงแรม CS ปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะในระหว่างรับประทานอาหารร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ค่ะยังได้รับชมการแสดงบรรเลงดนตรีพื้นบ้านจากวงเปอร์มูดาอัสลีซึ่งเป็นวงดนตรีพื้นบ้านจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือที่รู้จักกันดีอีกชื่อหนึ่งค่ะว่าดนตรีรองแงงซึ่งเป็นศิลปะการแสดงดนตรีประกอบการร่ายรำแบบไม่มีเนื้อร้องเป็นการผสมผสานดนตรีหลายประเภทเข้าด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการดีดสีตีเป่าและบางส่วนก็เป็นเครื่องดนตรีสากลนั่นเพราะว่าได้รับอิทธิพลจากชาวสเปนและโปรตุเกสที่ได้มาแสดงในแหลมมาลายูเมื่อครามาติดต่อค้าขายกันในอดีตผสมผสานกับเครื่องดนตรีพื้นบ้านเพิ่มกลิ่นอายความเป็นมาลายูจนกลายเป็นหนึ่งอย่างที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้รองเงงในบริบทของวัฒนธรรมปัตตานีถือเป็นรองแงงในราชสำนักใช้ในการเล่นต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองค่ะจากนั้นค่ะคณะทูตกลุ่มประเทศมุสลิมได้ชมบูธจัดแสดงสินค้าของดีในพื้นที่จังหวัดปัตตานีโดยมีบูธนิทรรศการผ้าลายพระราชทานผ้าลายชบาปัตตานีซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ทรงศึกษาค้นคว้าลวดลายพื้นถิ่นของจังหวัดปัตตานีทรงนำมาออกแบบผสมผสานกับลายดอกชบาและลายเถาไม้เลื้อยที่สื่อถึงวัฒนธรรมพื้นถิ่นของจังหวัดปัตตานีค่ะและได้สร้างสรรค์ขึ้นเป็นผ้าลายชบาปัตตานีพระราชทานเป็นของขวัญแก่ช่างทอผ้าชาวจังหวัดปัตตานีเพื่อสร้างอัตลักษณ์สืบสานและต่อยอดภูมิปัญญาและงานหัตถศิลป์พื้นถิ่นให้ดำรงคงอยู่คู่แผ่นดินไทยอย่างยั่งยืนค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังได้เยี่ยมชมบูธนิทรรศการ ผลิตภัณฑ์ชุมชนโอท็อปของจังหวัดปัตตานี โดยมีสินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าฮาลาล นับเป็นสินค้าที่ได้สร้างอาชีพสร้างรายได้ แก่ผู้ประกอบการร้านค้า และประชาชนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดีค่ะ ซึ่งคณะทูตต่างให้ความสนใจ และชื่นชมในศิลปะลวดลายบนผืนผ้า และสินค้าที่นำมาจัดแสดงในครั้งนี้ค่ะจากนั้นค่ะคณะทูตเดินทางไปเยี่ยมชมมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี และเยี่ยมชมกลุ่มยาริงบาติก ที่อำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง FM 93 MHz เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ radiobetong.prd.go.th